สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูติ๊กกันนะคะ คาบแรกค่ะ เรียนรู้เรื่องช่วงเวลาค่ะนักเรียน ช่วงเวลาค่ะนักเรียน คือเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ ไปจนสิ้นสุดเหตุการณ์ ซึ่งเวลาเราเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่นฟังเนี่ย เราจะใช้คำบอกช่วงเวลาเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต อดีตค่ะ เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว นักเรียนมักจะได้ยินคำว่าเมื่อวานนี้ ปีก่อน คราวก่อน เมื่อก่อน เดือนที่แล้วแบบนี้นะคะ ปัจจุบันค่ะ เป็นเรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ ในประโยคเวลานักเรียนเล่า มักจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยค เช่นคำว่า ตอนนี้ ขณะนี้ เดือนนี้ สัปดาห์นี้ คราวนี้ ในประโยคค่ะ อนาคตค่ะ เป็นเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น ในประโยคมักจะมีคำว่าพรุ่งนี้ ปีหน้า คราวหน้า เดือนหน้า อาทิตย์หน้า ครั้งต่อไปเป็นต้น เวลานักเรียนพูดในประโยคนะคะ